โอเค ท้องฟ้าที่เปิดออก สิ่งนี้เป็นสิ่งที่มหัศจรรย์มากๆสำหรับคริสตจักรแผ่นดินสวรรค์ เล่าให้พวกเราฟังเลยนะครับ ตอนที่ผมกระโจนเข้าสู่งานรับใช้ใหม่ๆช่วงใหม่ๆแล้วอ่ะสัปดาห์แรก น่าจะเป็นสัปดาห์แรกหรือเป็นสองสัปดาห์แรกๆเลยนะผมจำเรื่องนี้ได้แม่นเลยครับ มีเพื่อนผมคนหนึ่งหนุนใจผมไม่เอ่ยชื่อไม่เอ่ยชื่อเธอแล้วกันนะครับ เขาลงทุนซื้อตั๋วเครื่องบิน เพื่อจะบินไปสิงคโปร์เพื่อจะอธิษฐานกับพระเจ้า เรื่องนี้มันสะกิดใจผมตั้งแต่ตอนนั้นเลยนะครับคือมีหลายคนทำแบบนี้แต่เพื่อนผมคนนี้เขาทำแล้วทำให้ผมเห็น เขาบอกว่าเขาอธิษฐานบางเรื่องอยู่ในประเทศไทยนี้แล้วไม่ได้รับคำตอบเลย เพราะในประเทศของเรานี้ย่านฟ้าอากาศไม่ได้ถูกเปิดกว้างเท่าไหร่ คือเหล่าเทพสถิเทพในย่านฟ้าอากาศมันดุมากๆอ่ะ ถ้าเราสังเกตนะทุกๆภูเขาเกือบจะทุกภูเขาทุกลูกเลยอ่ะมีรูปเคารพมีเจดงเจดีมีผีวิญญาณชั่วปกคลุมเหมือนพระเจ้าของเราทรงบอกว่าเราไม่ได้ต่อสู้กับเนื้อเลือดและเนื้อเราต่อสู้กับเหล่าเทพสถิเทพในย่านฟ้าอากาศ เพื่อนผมคนนี้ก็เลยบอกว่า เขาไม่มีตังไปเกาหลีพวกเราทุกคนรู้ว่าประเทศเกาหลีเป็นประเทศแห่งการแห่งแห่งประเทศแห่งการอธิษฐาน อ่าเดี๋ยวผมจะไปถึงเกาหลีแล้วก็อิสราเอลด้วยนะครับเขาบอกว่าเขาไม่มีตังซื้อตั๋วไปเกาหลี เขาดูข้อมูลนะ เขาไม่มีตังซื้อตั๋วไปอิสราเอล และโซนเอเชียใต้ของเรานี้ประเทศหนึ่ง ที่ท้องฟ้าเปิดที่สุด ที่คนที่คริสเตียนเข้มแข็งที่สุด และเขาจะต้องเขาจะต้องไปอธิษฐานก็คือสิงคโปร์ เขาก็เลยบอกว่าเขาอธิษฐานในประเทศแห่งนี้หลายปีไม่ได้รับคำตอบ เขาก็เลยมีความเชื่อว่าใช่ คำอธิษฐานของฉันคงถูก ผีมารซาตานในย่านฟ้าอากาศช่วงชิงไปเพราะท้องฟ้าไม่ได้เปิด นะครับเหมือนตอนที่ดาเนียล คำอธิษฐานของดาเนียลกว่าดาเนียลจะได้รับคำตอบนะครับทูตสวรรค์องค์นั้นต่อสู้กับเหล่าเทพเปอร์เซียอยู่ยี่สิบเอ็ดวัน เรื่องนี้แหละที่ผมจะมาแบ่งปันให้กับพวกเรา พอเขาไปอธิษฐานที่สิงคโปร์ปุ๊บ เขากลับมาหนึ่งสัปดาห์คำตอบของเขาได้รับทันที เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องตายตัวไม่ต้องมาดราม่านะครับทุกคน นะไม่อยากให้พวกเราดราม่าหลังจากที่ผมได้ยินคำนี้คำพยานของเขานี้ปุ๊บมันก็เลยสะกิดใจผมเลยว่า อืม แล้วทำไมประเทศไทยประเทศไทยของเราถึงไม่เป็นแบบนั้นล่ะ ทำไมผมถึงกล้าบอกกับทุกคนว่าผมเป็นนักอธิษฐาน ผมก็เลยบอกว่าถ้าสิงคโปร์ทำได้ท้องฟ้าสิงคโปร์เปิด เกาหลีใต้ท้องฟ้าของพวกเขายิ่งเปิด อิสราเอลไม่ต้องพูดถึง ประเทศไทยก็ต้องทำได้ ผมก็เลยเริ่มขอสิ่งนี้จากพระเจ้า สำหรับคริสตจักรก่อนเมื่อก่อนเช่าก่อนนะ ยังไม่เป็นที่ดินสองไร่กว่าเหมือนตอนนี้นะเดี๋ยวผมจะมาพูดให้ทุกคนได้มองเห็นภาพชัดเจนเลย สำหรับบ้านหลังเล็กๆที่เช่าเมื่อก่อน ผมบอกกับพระเยซูคริสต์เจ้าว่าพระเจ้าถ้าถ้าคำพยานนี้เป็นจริงจากพระองค์ลูกก็ขอทำให้มันเป็นจริง เพราะลูกต้องการให้คำอธิษฐานของลูกเนี่ยเชื่อมตรงจากพระองค์โดยตรงจากพระองค์โดยที่ไม่ต้องมามีวิญญาณชั่วเหล่าเทพสถิตเทพในย่อมฟ้าอากาศ ทำให้คำอธิษฐานของลูกเคลื่อนไปหรือว่าไปช้าหรือว่าลงมาช้านะลูกขอสงวนพื้นที่ในตัวบ้านเล็กๆที่ลูกเช่าตรงนี้ ยิงเลเซอร์ยิงพระสิริของพระองค์ขึ้นตรงต่อหน้าพระบัลลังก์ของพระองค์ในในในบ้านหลังนี้ที่ยิงตรงมาตรงตรงบ้านหลังเนี้ย ลูกขอสั่งห้ามด้วยสิทธิอำนาจที่พระองค์มอบให้กับลูกว่าจะไม่มีอะไรมารบกวนพื้นที่ตรงนี้เลยแม้แต่นิดเดียว ถ้าสิงคโปร์ทำได้เกาหลีใต้ทำได้หลายๆประเทศอเมริกายิ่งทำได้อิสราเอลยิ่งทำได้ท้องฟ้าของพวกเขาเปิดเหล่าเทพสถิตเทพในย่านฟ้าอากาศไม่มีสัตว์ไม่มีส่วนลงมาตรงนั้น ผมจึงเริ่มทำตั้งแต่ตอนนั้นมานะครับและมันเป็นจริงเพราะผมคิดตั้งแต่วินาทีที่ผมได้ยินคำคำพยานตรงนั้นว่า แล้วถ้าอีกหน่อยผมคือคนที่มีเงิน และผมคือประเทศไทยไม่มีแบบนั้นน่ะ และผมจะต้องบินไปอธิษฐานสิงคโปร์บินไปอธิษฐานเกาหลีใต้บินไปอธิษฐานยุโรปอเมริกาหรือ อิสราเอล แล้วเหล่าผู้เชื่อที่ผมดูแลพวกเขาอยู่ล่ะ ถ้าพวกเขาไม่มีตังไปพวกเขาไปไม่ได้ล่ะ ผมก็เลยบอกกับพระเจ้า นะครับหลังจากนั้น ออกจากบ้านหลังนั้นออกมาเช่าจากบ้านหลัง หลังล่าสุดที่จะจะย้ายมาตรงนี้นะครับอ่าเพราะฉะนั้นหลายคนที่ให้ผมอธิษฐานเผื่อผมเชื่อเหลือเกินว่าพวกคุณน่าจะตกตะลึงเหมือนกัน ตกตะลึง เพราะผมเชื่อเหลือเกินหลายๆคนที่ขอบคุณพระเจ้าขอบคุณเป็นพยานให้กับพวกเราได้ฟังเอ้ยอาจารย์ได้งานแล้วนะอาจารย์หายตรงนั้นแล้วนะคุณเห็นไหมครับเพราะผมอ้างสิทธิอำนาจตรงนี้ ท้องฟ้าสองไร่สามงานสามสิบเจ็ดตารางวาตรงนี้ยิงยิงพระสิริของพระเจ้าขึ้นตรงไปถึงหน้าบัลลังก์ของพระเจ้านะ จะไม่มีสิ่งสกปรกโสโครกหรือผีมารวิญญาณชั่วสักตนเดียวเลยที่จะมาอยู่บนหัวตรงนี้ เพราะคำอธิษฐานของผมทุกคำที่นี่จะต้องวิ่งขึ้นตรงลงมาตรงจากหน้าบัลลังก์ของพระบิดาของผมโดยที่ไม่มีอะไรขัดขวางทั้งนั้น นี่แหละคือท้องฟ้าที่เปิด ผมอัดคลิปเมื่อเช้าแล้วสิบห้านาทีไม่สามารถสรุปให้ทุกคนเข้าใจได้ ผมก็เลยมาไลฟ์แบ่งปันให้กับทุกๆคน นั้นประเทศไทยหลายๆโบสถ์เมื่อเหล่าผู้รับใช้ได้ไปที่เกาหลีใต้สังเกตในโบสถ์คุณก็อาจจะเป็นนะครับผมดูแล้วมีหลายๆโบสถ์แต่ประเทศไทยเลียนแบบเกาหลีใต้ไม่ได้นะผู้รับใช้หลายคนบินไปเกาหลีใต้เพื่อจะไปดูคริสตจักรที่เกาหลีใต้ดูผู้รับใช้ดูเหล่าผู้เชื่อที่เกาหลีใต้ คนเกาหลีใต้อธิษฐานขมักเขม้นมาก ตื่นตั้งแต่ตีสี่ตีห้าตอนนี้หลายโบสถ์จึงทำฮะลุกขึ้นลุกตื่นเช้ามาอธิษฐานตอนเช้าเลียนแบบเกาหลีใต้ แต่ประเทศของเราทำแบบเลียนแบบเกาหลีใต้ไม่ได้นะผมบอกเลยนะ เกาหลีใต้มีภูเขา ภูเขาสำหรับอธิษฐานโดยเฉพาะ พวกเขาพวกเขานึกถึงตอนที่พระเยซูชอบปลีกวิเวกไปอธิษฐานบนภูเขาพวกเขาจึงมีภูเขาอธิษฐาน พวกเขาสร้างห้องเลยนะครับสร้างห้องโดยเฉพาะเลยคนที่จะอธิษฐานบนภูเขาคือต้องไปอยู่ในห้องนั้นอธิษฐานพวกเขามีภูเขาอธิษฐานมีห้องมีห้องใต้ดินอธิษฐาน เกาหลีใต้จึงเอาจริงเอาจังและท้องฟ้าของพวกเขาเปิดและเห็นประเทศเกาหลีใต้ไหม พระเจ้าอวยพรมากขนาดไหน ผมก็เลยว่าใช่ ผมจะเริ่ม เริ่มจากบ้านหลังเล็กๆตรงนั้น เคลื่อนมาที่โบสถ์หลังหลังเก่าล่าสุดเคลื่อนมาที่ตรงนี้ใหญ่ขึ้นแล้วตอนนี้ ตอนนี้ผมเพิ่มขนาดของมันสองไร่กว่าแล้ว ทำไมผมถึงกล้าบอกกับทุกคนว่าทุกคำอธิษฐานที่นี่ได้รับคำตอบหมดเลย นี่แหละคือสิ่งที่ผมบอกว่าเพราะท้องฟ้าเปิด เพราะท้องฟ้าที่นี่เปิด นะครับหลายคน ฉะนั้น ไม่ใช่แค่ที่นี่ทำได้นะ ทุกคริสตจักรทำได้ ทุกคริสตจักรทำได้ และถ้าทุกคนอยู่ที่บ้านของทุกคนหลังจากฟังคำพยานของผมนี้จบคำแบ่งปันผมนี้จบทุกคนสามารถอ้างสิทธิ์ณบ้านของทุกคนได้เช่นเดียวกัน บ้านหลังเล็กๆของทุกคนในพื้นที่ตรงนั้น ได้เช่นเดียวกัน แต่ที่คริสตจักรท้องฟ้าจะเปิดเยอะที่สุดผมกล้าบอกเลย ที่คริสตจักรทำไมพวกเราต้องไปอธิษฐานที่โบสถ์ทำไมพวกเราต้องไปนมัสการที่โบสถ์ก็เพราะว่า ก็เพราะว่าที่บ้านของหลายๆคนในวันนี้ผัวเชื่อเมียไม่เชื่อ เมียเชื่อผัวไม่เชื่อ อยู่มาวันดีคืนดีผัวเมียทะเลาะกัน คุณเห็นไหมฮะสิ่งเหล่านี้มันเป็นตัวขัดขวาง ฉะนั้นทุกคนก็สามารถอ้างสิทธิ์ตรงนี้ว่าโอเคพระเจ้าบริเวณบ้านของลูกตรงนี้ทั้งหมดทุกทุกตารางนิ้วยิงพระสิริของพระองค์ขึ้นตรงต่อหน้าบัลลังก์ของพระองค์เลย เหล่าเทพสถิเทพวิญญาณชั่วในย่านฟ้าอากาศ เมื่อเข้ามาถึงพระสิริของพระองค์ที่ตั้งกำแพงล้อมรอบบ้านของลูกไม่ใช่แค่ในผืนแผ่นดินนี้ ยิงตรงขึ้นไปยังย่านฟ้าอากาศจนถึงหน้าบัลลังก์ของพระองค์นี้ไม่สามารถเข้ามาในนี้ได้เลย เมื่อนั้นเมื่อคุณคุกเข่าอธิษฐานเมื่อไหร่ คำอธิษฐานของคุณจะเป็น แปดจี เก้าจี สิบจี ก็คือจะปริ๊ดปริ๊ดกลับมาเลย ไม่มีสูตรตายตัว นะครับมันคือความเชื่อและผมทำให้มันเป็นจริง นะครับอ่าฮะเพราะคำพยานของเพื่อนผมคนนั้น มันทำให้ผมฉุดคิดได้ ฉะนั้นพี่น้องสมาชิกที่ทุกคนที่มาอธิษฐานที่โบสถ์ได้รับคำตอบทุกคน แม้กระทั่งหลายคนที่ติดตามผมในเพจที่ให้ผมอธิษฐานเผื่อที่พวกคุณได้รับคำตอบผมเชื่อนะ มันไม่ใช่ตัวผมนะ แต่เพราะผมอธิษฐานอยู่ที่นี่ ที่นี่ที่ท้องฟ้าเปิด ทั้งหมด ที่นี่ที่ท้องฟ้าเชื่อมตรงโดยตรงโดยไม่มีอะไรขัดขวางข้างบนนี้เลยกับคำอธิษฐานที่ผมร้องขอกับพระเจ้ามันจึงลงมา ในยัน ในในเวลาที่รวดเร็ว นะโอเคไหมทุกคนนะก็เลยอยากจะมาแบ่งปันให้กับพวกเรานะครับมันอยู่ที่ความเชื่อของเราและเราจะทำตามความเชื่อนั้นกับพระเจ้าเพราะพระเจ้ามอบสิทธิอำนาจให้กับเรา ฉะนั้นถ้าพวกเราทำแบบนี้เยอะๆ ถ้าผมตอนนี้ผมมีที่ดินอยู่แค่สองไร่สามงานสามสิบสองตารางวาและผมจัดการที่นี่ได้ทั้งหมด นะครับ หลายๆโบสถ์มีพื้นที่เยอะกว่าผม ประกาศสิทธิอำนาจเลยไม่ใช่แค่ในผืนแผ่นดินในผืนแผ่นดินนี้ ยิงตรงขึ้นไปย่านฟ้าอากาศเลยครับ ให้มันปลอดโปร่งโล่งสบายเลยข้างบนนั้น นะครับเมื่อเราทำทุกๆคริสตจักรแบบนี้ คำอธิษฐานถึงจะลงมาสู่ประเทศนี้อย่างอัศจรรย์เหมือนที่ทุกคนก็มีโครงการน่ะ อธิษฐานเผื่อประเทศไทยอธิษฐานฟื้นฟูประเทศไทยอธิษฐานมาแล้วเท่าไหร่ไม่ได้ไม่ได้ดูหมิ่นโครงการเหล่านั้นนะ แต่ทำไมไม่ได้รับคำตอบสักทีล่ะ บางคำอธิษฐานที่ผมไปไล่ดูนะ บางโครงการนะ ทำมาแล้วเกินกว่าสิบปี แต่ไม่เห็นเกิดผลอะไรเลย อืมก็ยังคงถามต่อ ฉะนั้นถ้าคำแบ่งปันของผมตรงนี้จุดประกาย ให้พวกเราร่วมกันทำ ท้องฟ้าสองไร่นี้เปิดโบสถ์ของคุณมีกี่ไร่ถ้าเปิดเอามารวมกันสิครับ พระเจ้าก็จะคือสิ่งนี้แหละท้องฟ้ามันจะเปิดและผีมารซาตานในย่านฟ้าอากาศจะไม่ทำให้คำอธิษฐานของพวกเราสูญเปล่า และเมื่อนั้นเราไม่ต้องไปสิงคโปร์ ถ้าไปเที่ยว ผมหมายถึงว่าตั้งใจไปอธิษฐานเหมือนเพื่อนผมนะคำว่าไม่ไม่ต้องไปสิงคโปร์กับเกาหลีใต้หรืออิสราเอลนะแต่ถ้าจะไปเที่ยวนะก็เรื่องเรื่องอันนั้นเป็นเรื่องต่างหาก แต่ถ้าจงใจที่จะอธิษฐานก็คือ นั่นแหละเราทำให้ทุกโบสถ์ ทุกพื้นที่ที่คริสเตียนครอบครอง ทุกพื้นที่ที่คริสเตียนครอบครองในโลกใบนี้เราทำให้ยิงตรงขึ้นฟ้านั้นเปิดออกทั้งหมด นี่คือคำอธิษฐานที่พระเยซูคริสต์เจ้าทรงสอนเราในสวรรค์เป็นอย่างไรขอให้เป็นไปอย่างนั้นในแผ่นดินโลก เอเมนไหมทุกคน เห็นไหมครับ ที่นี่แตกต่างแต่ไม่แตกแยก ที่นี่ผงผางรุนแรงแต่พระเจ้าชอบ ตรงไปตรงมาและพระเจ้าทรงพอพระทัย และถ้าเราผู้เชื่อทุกคน สมมุติถ้าโบสถ์เฉยๆนะผมมีสมาชิกสามสิบคนอ่ะ มีสามสิบ สามสิบบ้านสามสิบหลังคาเรือน ถ้าผมทำที่นี่สองไร่ สมาชิกของผมผมก็บอกกับพวกเขาว่าไปประกาศสิทธิอำนาจนี้ที่บ้านของพวกคุณด้วย เมื่อพวกเรามาผนวกกัน คุณเคยสงสัยไหมล่ะ ทำไมโควิด สองสาม ปีนี้ถึงไม่มาย่างกลายหมู่บ้านที่คริที่คริสตจักรนี้มาตั้งอยู่เหมือนที่ผมบอก นี่แหละ พระเจ้าทรงพอพระทัยในยุคนี้แบบนี้ด้วยนะ ผมไม่ได้บอกว่าต้องเป็นเหมือนที่นี่เท่านั้นนะผมแค่กล้ามาแบ่งปันที่นี่ให้กับทุกๆคนได้รับพระพร ว่ามันเป็นจริงแบบนั้น บ้านสมาชิกของผมทุกหลังที่ผมไปเหยียบไปอธิษฐานเราอธิษฐานเรากินข้าวด้วยกันพวกเราประกาศสิทธิอำนาจว่าทุกตารางนิ้วที่บ้านหลังนี้ไม่ใช่แค่ในผืนแผ่นดินนี้ยิงตรงขึ้นขึ้นไปบนฟ้าด้วย จะไม่มีอะไรมาบินผ่าน ไม่ไม่ใช่นกนะนกบินผ่านได้นะแต่สิ่งชั่วร้ายเทพสถิเทพในย่านฟ้าอากาศวิญญาณชั่ว เห็นไหมทุกคน ทำดู ด้วยความเชื่อ ผมไม่ได้มาบังคับ ผมแค่มาแบ่งปันสิ่งนี้ แล้วจากนี้ไปเราคอยดูประเทศไทยถ้าเราบอกว่าเรารักประเทศไทย เราอย่ามัวแต่ไปอ้างว่าสิงคโปร์ประเทศเล็กๆเราอย่าไปอ้างว่าเพราะว่าคนเกาหลีเข้มข้นคนคนเกาหลีเอาจริงเอาจังถ้าเราไปอ้างแบบนั้นเรานี่แหละคนไทยนี่แหละสมควรและถึงเวลาแล้ว ถึงเวลาแล้ว ถ้าเราไม่ทำเรามัวแต่อ้าง ก็นั่นแหละ สองร้อยปีมันถึงได้แค่นี้ไงครับ อืม นะในวันนี้ประกาศสิทธิอำนาจในค่ำคืนนี้เลยอ่ะที่บ้านของคุณเลย ผืนดินของคุณทั้งหมดที่คุณครอบครอง พระเจ้าให้พวกเราครอบครอง ไม่ใช่แค่ให้เราครอบครองที่แบบเออผืนแผ่นดินตรงนี้ที่เราเหยียบไปเหยียบมา คุณรู้ไหมแต่ละประเทศมีน่านฟ้าเป็นของตัวเอง ถ้าเครื่องบินต่างประเทศบินมาน่านฟ้าในประเทศไทยนะโดนยิงร่วงแน่ นั่นแหละ ทุกผืนดินที่เราครอบครองคริสเตียนครอบครองทุกคริสตจักรครอบครองนั่นคือน่านฟ้าของพระเจ้าและเราต้องประกาศสิทธิ์ต้องประกาศเอกราช ต้องประกาศสิทธิอำนาจตรงนี้ เมื่อวิญญาณชั่วโผล่เข้ามาในน่านฟ้าของเราพระเจ้าจัดการเอง พระเจ้ายิงมันตกเอง คุณเข้าใจใช่ไหมใครมาแหย่งสิทธิอำนาจของพระเจ้าแน่นอนพวกเราต้องรู้แล้วต้องประกาศ ประเทศไทยก็มีน่านฟ้าทุกประเทศในโลกโลกใบนี้ต้องมีน่านฟ้า และคริสตจักรเองก็มีน่านฟ้าเป็นของตัวเอง ไม่ใช่แค่ในผืนแผ่นดินนี้ เอเมนนะครับโอเคนะเข้าใจชัดเจนนะทำไมผมถึงบอกว่าน่านฟ้าที่เปิดออก ที่นี่เป็นแบบนั้น เอเมน จบแล้ว